เปิดให้เรียนเรียนเสร็จแล้วก็ให้ล้อมาล้อหนึ่งมีสินค้ามาหมดเลยมีตรามาหมดเลยแล้ววิเคราะห์ตลาดให้คุณเสร็จเลยว่า location แบบนี้ทำได้ไม่ได้หน้าที่ของคุณคือลวกได้ก็แล้วกัน ลวกก๋วยเตี๋ยวเป็นก็ใช้ได้ละนะคะคุณก็ขายได้เห็นไหมราคาไม่ต้องตั้งเองให้ปวดหัวเขาตั้งให้คุณเสร็จเรียบร้อยทุกอย่างเพียงแต่คุณขายให้ได้แค่นั้นแหละเข้าใจยังเพราะฉะนั้นคุณอาจจะไปซื้อความสำเร็จเขาก็ได้ซึ่งธุรกิจความสำเร็จมีเยอะมากในปัจจุบันนี้ตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบเป็นธุรกิจที่เขาขายความสำเร็จทั้งนั้นอ่ะโรงแรมก็มีร้านอาหารก็มีร้านทำผมก็มีร้านยางก็มีช็อปพิษนะคะอู่ซ่อมรถหมดเลยเพราะมันเป็นหนทางของการขยายกิจการของธุรกิจที่เขาประสบความสำเร็จแล้ว แต่ถ้าคุณไม่ทำแบบนี้กลับไปที่บ้านโอ้ยที่บ้านผมขายอาหารนี่หว่านะคะขายมาแล้ว50ปี คุณก็ไปทำต่อที่บ้านเขาสิถูกไหมถูกไหมคะถ้าเขาอยู่ได้มา50ปีแสดงว่าต้องมีอะไรดีสิเพราะฉะนั้นใครที่มีธุรกิจที่บ้านนะคะกลับไปช่วยที่บ้านทำยังไงให้เขาไม่แย่ลงใช้ได้ละนะคะทำยังไงให้เขาอยู่ได้ใช้ได้ละไปช่วยธุรกิจที่บ้าน เพราะฉะนั้นโอกาสของการทำธุรกิจมีอยู่4แบบด้วยกันเลือกเอาจะเอาแบบไหนนะคะพอถึงแบบนี้คุณอาจจะมีคำถามต่อว่าแล้วหนูจะเริ่มต้นตอนอายุเท่าไหร่ดีล่ะคะ การทำธุรกิจเป็นผู้ประกอบการเริ่มได้ตลอดชีวิตนะคะแต่ช่วงอายุที่ดีที่สุดที่มีโอกาสประสบความสำเร็จที่สุดอยู่ตรงช่วงของ20กว่าๆถึง40กว่าๆเพราะเขาบอกว่ามันเป็นวัยกล้า ไม่ใช่วัยกล้านะเป็นวัยกล้า เพราะถ้าเธอเกิน40ขึ้นไปแล้วเยอะๆอ่ะเธอมีครอบครัวแล้วมีลูกมีหลานคุณไม่กล้าตัดสินใจหรอกค่ะแล้วถ้าคุณต่ำกว่านี้เนี่ยคุณยังไม่มีประสบการณ์อะไรเลยอ่ะถูกไหมเรียนหนังสือก็ยังไม่จบเลยอ่ะไปทำธุรกิจอะไรได้ล่ะเพราะฉะนั้นช่วงนี้เป็นช่วงที่เหมาะสมที่สุดแต่มีบางคนนะคะอ่านหนังสือเยอะอะไรเยอะถามกูว่าแล้วอย่างบิลเกตล่ะคะ สตีฟจ็อบส์ล่ะคะมาร์คซักเกอร์เบิร์กล่ะคะประสบความสำเร็จตั้งแต่ไม่เห็นต้องเรียนจบเลยจบเรียนฮาร์วาร์ดได้ปี1ปี2ก็ออกมาทำธุรกิจละแม้กระทั่งเถ้าแก่น้อยก็ไม่เห็นต้องเรียนหนังสือจบเลยทำไมเขาทำได้ล่ะ หนูไม่ต้องเรียนได้ไหมคะได้ ถ้าคุณเป็นสตีฟจ็อบส์ ถ้าคุณเป็นมาร์คซักเกอร์เบิร์กถ้าคุณเป็น เถ้าแก่น้อย1ในล้านล้านล้านจะมีแบบนั้นคนหนึ่งเพราะฉะนั้นเราทำตาม step เขาดีกว่านะคะเรียนให้จบมีวิธีการเรียนรู้ว่าต้องทำยังไงโอกาสของเราจะมั่นคงกว่าเข้าใจเนาะพอถึงตรงนี้เสร็จ ถ้าอย่างนั้นแล้วความล้มเหลวผู้ประกอบการมีไหมมี ดูความล้มเหลวผู้ประกอบการนะคะขาดเงินทุนหมุนเวียนกูอธิบายไปแล้วเห็นไหมคะกู้มาเงินทุนเท่าไหร่ชักหน้าไม่ถึงหลังขาดเงินทุนหมุนเวียนก็เจ๊งเช่น เปิดร้านอาหาร กู้มาล้านหนึ่งเสียดอกเบี้ยเท่าไหร่เดือนละหมื่นถูกไหมคะนั่นเป็นต้นทุนแล้วนะคะแล้วค่าเช่าตึกเดือนละ 20,000 ต้นทุนที่ต้องจ่ายเดือนหนึ่งเท่าไหร่ละ 30,000แล้วนะคะ แล้ว 30,000 ค่าแรงงานล่ะค่าอาหารค่าน้ำค่าไฟล่ะเท่าไหร่ เดือนหนึ่งเฉลี่ยแล้วคุณจะต้องจ่ายพวกนี้อย่างต่ำ 3,000 บาท เพราะฉะนั้นคุณจะต้องขายได้วันละเท่าไหร่ วันละจะโห 30,000 เกือบ 50,000 นะคะเพราะฉะนั้นเฉลี่ยแล้ววันหนึ่งคุณจะต้องขายได้เกิน 3,000 บาทเพราะ 3,000 บาทคือ fix ที่อยู่ตรงนั้นที่คุณต้องจ่ายเกิน 3,000 บาทคือกำไรถูกไหมเพราะฉะนั้นคุณต้องขายให้ได้เกิน 3,000 บาทแต่คุณทำไม่ได้ไงพอทำไม่ได้คุณก็ไปกู้มาพอกู้มาเงินกระแสเงินสดก็ไม่มีเข้าไปก็หมุนอะไรไม่ได้จ่ายหนี้ทบนั่นทบนั่นดอกเบี้ยนู่นออกนี่ออกเจ๊ง แล้วเขาถึงบอกว่าทำอะไรให้ทำเล็กๆก่อนให้มันมีเงินหมุนก่อนนะคะทำแล้วประสบความสำเร็จค่อยขยายขยายขยายขึ้นไปเรื่อยๆพอจะมองภาพออกนะคะพอถึงตรงนี้เสร็จต่อจากนั้นขาดความรู้ทางการตลาด อยากจะเปิดร้านอาหารอิตาเลียนมากแต่ไม่รู้ว่ากลุ่มลูกค้าเป็นใคร แล้วไม่รู้ว่ากลุ่มลูกค้าต้องการกินแบบไหน แล้วมีอะไรต่างจากอิตาเลียนทั่วๆไปบ้างล่ะกินแล้วมันก็เลี่ยนเหมือนกันหมดเลยอิตาเลียนเนี่ยนะคะทำไงอ่ะ ก็ขายเหมือนกันและอะไรต่างคนไม่ต่างคนจะกินทำไมต่างจากอีกร้านนึงนะคะอยู่แถวเนี้ยนิมานไม่ได้โฆษณาให้เขานะคะแต่ครูมองว่าเขามีจุดขายของเขา เป็นร้านอาหารอิตาเลียนขายพิซซ่าเป็นตัวนำแต่พิซซ่าเขาจะมีไซส์8นิ้ว 8 inches นะคะแล้วแป้งพิซซ่าเนี่ยทำจากโฮลวีตอย่างเดียวเท่านั้น ฉะนั้นคนอยากกินพิซซ่าที่แตกต่างที่โฮลวีตไม่ใหญ่มากมายก็ไปกินตรงนั้นโดยเฉพาะผู้ใหญ่ใช่ไหมคะ target market ก็ชัดเจนเด็กๆกินได้ไหมกินได้แต่ target ของพวกคุณเขาจะกินไหมพิซซ่าแผ่นขนาดนี้ ยัดเข้าไปติดอยู่ที่ฟันเนี่ยยังไม่อิ่มเลยนะคะพวกคุณก็ต้องไปกินพิซซ่าที่เป็นฟาสต์ฟู้ดใช่ไหมพวกพิซซ่าฮัทพวกเดอะพิซซ่าเพราะมันใหญ่มากไงแล้วแป้งหนาขนาดนี้นะคะกินเข้าไปก็ชีสกินเข้าไปก็ไส้กรอกคุณจะกินแบบนั้นมากกว่านั่นอันนั้นคือ target ของคุณ แล้วเขาก็ออกผลิตภัณฑ์ออกมาล่อพวกคุณให้เยอะแต่อันนี้ก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งที่จะเปิดร้านแล้วมันแทรกเข้าไปได้เพราะมันมีความแตกต่าง8นิ้วกินแค่นี้เนี่ยเท่าฝ่ามือเนี่ย แล้วกรอบบางมากนะคะ แล้วมีหน้าสารพัดแต่ใช้แป้งโฮลวีตน่าสนใจไหม innovation ไหม แล้วน่าจะไปกินไหมกับการที่ไปกินร้านพิซซ่าที่เหมือนชาวบ้านหมดเลยไม่มีอะไรต่างเลยราคาพอกันจะกินทำไมล่ะวะ เข้าใจยังเพราะฉะนั้นถ้าไม่รู้จักการตลาดลำบากผิดพลาดในการสร้างผลิตภัณฑ์ก็ลำบากนะคะพนักงานมีปัญหามากนะคะทำเองพนักงานออกตลอดขายดีแต่ไม่มีคนช่วยก็ลำบากหรือมีคนช่วยที่ไม่จงรักภักดีคนช่วยที่ไม่ซื่อสัตย์ก็ลำบากเพราะฉะนั้นก็เป็นปัญหาสุดท้ายขาดการเข้าใจคู่แข่งขันไม่รู้เลยคู่แข่งขันเราเป็นใครเราจุดเด่นเราอยู่ตรงไหนเราต่างคู่แข่งขันยังไงเราไม่เคยรู้เลยไม่เคยวิเคราะห์คู่แข่งขันนั่นคือหายนะของชีวิต เอาละค่ะถึงตรงนี้แล้ว เราจะเรื่องสุดท้ายแล้วนะคะเพราะฉะนั้นแสวงหาโอกาสเสร็จแล้ว keyword อีกตัวนึงที่สำคัญก็คือถ้าจะทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จเริ่มต้นมันต้องเขียนแผนธุรกิจ เพรา ฉะนั้นแผนธุรกิจฟังครูให้ดีนะคะฟังให้ดีเนอะ มันคือแผนที่แห่งความสำเร็จมันคือการเขียนในกระดาษก่อนแล้วพอเราจะลงทำจริงๆเนี่ยถ้ามันไม่ work เราแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาแต่ถ้าเราไม่เขียนในกระดาษซะก่อนเราไปลงทำเลยนั่นคือการขาดทุนอย่างเดียวนั่นเองเหมือนการสร้างบ้านต้องมีแปลนเหมือนการทำแผนที่ในการเดินเรือในการเดินรถก็ต้องมีแปลนต้องมีแผนที่ก่อน อย่าทำเหมือนกับคณะบริหารธุรกิจในยุคอดีตที่ผ่านมานะคะไปออกค่ายอาสา แล้วคณะบริหารเด็กคณะบริหารนี่มันไม่ใช่ช่างไงไม่ใช่วิศวะไม่ใช่ช่างจะไปทำอะไรได้คะ ก็ไปสร้างส้วมให้เขานะคะ ครูก็เลยถามว่าคุณสร้างส้วมได้เหรอคุณมีแปลนเหรออาจารย์ครับไม่ต้องมีแปลนครับสบายมากจะยากอะไรครับเอาทรายมาก่อนแล้วเอาส้วมซึมวางเจาะรูข้างท้ายแล้วก่อขึ้นมาแล้วก่อมันจะก่อยังไงโอ้ไม่ยากอะไรครับเอาลูกดิ่งดิ่งแล้วก็ก่อขึ้นไปแล้วก็มีหลังคานะครับโอเคทำไปเลย ทำเสร็จปุ๊บ ชาวบ้านไปนั่งส้วมปั๊บ ยังไม่ทันทำอะไรเลยนะคะ กำลังจะนั่งเข้าไปปุ๊บปิดประตูปั๊บมันสะเทือนถูกไหมตอนทดลองเทสมันไม่สะเทือนกำแพงข้างๆแบะออกไปแบบนี้ แล้วข้างหน้าออกนี้ หลังออกนี้เพราะหลังคามันยึดไม่ได้เดชะบุญหลังคาไม่ถล่มมาอย่างนี้นะคะมันออกไปอย่างนี้ ลุงนั่นนั่งสวดมนต์ไปด้วย ถามว่ามันทำยังไงทำไมถ้ามันมีแปลนมันจะจบถูกไหมถ้ามันไม่ได้แปลนมันก็จะแก้ได้ไงแต่อีนี่ทำแบบโอ้ยมั่นใจว่าอาจารย์จะมีอะไรครับก็แค่ก่อก่อขึ้นไป เห็นหรือยังงั้นการทำธุรกิจไม่ใช่ก่อก่อขึ้นไปนะคะเพราะทุกอย่างเป็นเงินทั้งหมดถ้าลงทุนทำไปแล้วไม่ได้ก็คือสูญเสียก็คือเจ๊งก็คือขาดทุนเข้าใจอย่างเพราะฉะนั้นแผนธุรกิจจึงเป็นประโยชน์ดังที่ว่าไปแล้วนะคะอ่านรายละเอียดนี้ ถ้าถามว่า องค์ประกอบของแผนธุรกิจจะต้องประกอบไปด้วยกี่องค์ประกอบ5องค์ประกอบนะคะ องค์ประกอบแรกคือจะต้องมีบทสรุปผู้บริหารซะก่อนซึ่งบทสรุปผู้บริหารคืออะไรบทสรุปผู้บริหารก็คือ summary คือบทคัดย่อเล่าให้ฟังก่อนสั้นๆ2หน้าว่าในนั้นมันว่าอะไรบ้างทำแล้วประสบความสำเร็จแล้วได้อย่างไรเป็นอย่างไรบ้างเพราะโดยปกติแล้วแผนธุรกิจเนี่ยธุรกิจเขาจะทำขึ้นมาเพื่อเอาไปกู้เงินกับสถาบันการเงิน สถาบันการเงินเขาก็ดูแค่ปกก็รู้ละดูแค่ summary เขาก็รู้ละว่า work ไม่ work เราค่อยศึกษาข้างในเข้าใจใช่ไหมคะหรือถ้าเราไม่กู้เงินมันก็เป็นบทสรุปที่ทำให้เราเห็นมองเห็นภาพในแผนข้างใน พอหลังจากนั้นก็จะมีแผนตามมาอีก4แผนนะคะเริ่มต้นจากแผนการตลาดก่อนแล้วเป็นแผนการผลิตแผนผลิตเสร็จเป็นแผนองค์กรและการจัดการตบท้ายด้วยแผนการเงินเสมอ เพราะฉะนั้นคำถามของครูที่ถามคุณว่าถ้าครูถามคุณว่าองค์ประกอบของแผนธุรกิจจะประกอบไปด้วยกี่องค์ประกอบ กี่องค์ประกอบ และถ้าแผนธุรกิจจะประกอบไปด้วยกี่แผน 4 แผนนะคะโปรดเข้าใจนะคะ แล้ว 4 แผนนี้จะเริ่มจากแผนการตลาดก่อนเสมอ ไม่สามารถจะเอาแผนอื่นขึ้นก่อนเพราะอะไร เพราะว่าแผนการตลาดนั้นมันสามารถจะบอกเราได้ว่าลูกค้าเราคือใคร ถ้าเราไม่รู้จักลูกค้าเราเลยเราจะทำยังไงได้ล่ะ เข้าใจยังลูกค้าคือใคร จะคู่แข่งขันคือใครพยากรณ์ยอดขายจะขายยังไงนะคะ แล้วเราจะขายตรงไหนบ้าง เราจะทำยังไงให้ลูกค้ารู้จักเรา มันก็จะต้องมีค่าใช้จ่าย จำคำไว้ดีนะคะ แผนแรกมีค่าใช้จ่ายเลยนะคะ แผนที่2ถ้าธุรกิจของคุณเป็นธุรกิจผลิต เราเรียกกันว่าแผนการผลิต เพราะมันจะมีต้นทุนในการดำเนินการ โรงงานเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักร สินค้าที่เข้ามา ราคาทุนต่อหน่วยจะเป็นเท่าไหร่ layout จะเป็นยังไง แล้วก็เป็นค่าใช้จ่าย แต่ถ้าแผนของเราลงธุรกิจของเราไม่ใช่ธุรกิจผลิต เราเป็นธุรกิจซื้อมาขายไป เราเป็นธุรกิจบริการ เขาเรียกแผนนี้ว่าแผนปฏิบัติการ แต่ในชั้นนี้คุณอนุโลมให้คุณเรียกเป็นแผนผลิตได้นะคะ พอทำตรงนี้เสร็จปุ๊บก็มีค่าใช้จ่ายถูกไหมคะ ก็ไปสู่แผนที่3คือแผนในเรื่องขององค์กรและการจัดการ องค์กรและการจัดการคือแผนที่บอกไว้ว่าธุรกิจของคุณเนี่ยจะใช้รูปแบบไหน จะเจ้าของคนเดียว บริษัทจำกัดห้างหุ้นส่วน เพราะมันจะได้รู้ไงมันจะดำเนินการยังไง แล้วใครทำอะไร ประวัติของเจ้าของเป็นยังไงบ้าง จะได้รู้ว่าความชำนาญอยู่ตรงไหน เสร็จแล้วเรามีกิจกรรมก่อนที่เราจะเปิดร้านมีอะไรไหม ซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายทั้งหมด เช่นคุณต้องไปขอน้ำขอประปาขอไฟขอมิเตอร์ทั้งหลาย ซื้อเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักร นั่นอยู่ในแผนในอย่างนั้นทางการผลิต แต่ตรงนี้เป็นออฟฟิศเนี่ยคุณจะต้องซื้ออะไรบ้างนะคะ เป็นการเตรียมไว้ มันก็มีค่าใช้จ่าย แล้วค่าใช้จ่ายทั้งหมด3แผนนี่คือต้นทุนถูกไหม คือต้นทุนในการทำธุรกิจถูกไหมคะ ถูกป่ะ เพราะฉะนั้นคุณก็เอามาใส่ในแผนสุดท้ายคือแผนการเงิน ซึ่งแผนการเงินก็จะเป็นการคำนวณจากเงินจาก3แผนนั้น เอามาคำนวณว่ากำไรขาดทุนเป็นยังไง งบดุล งบกำไรขาดทุนกระแสเงินสดเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วจุดคุ้มทุนอยู่ตรงไหน มันจะได้ทำให้เรารู้ไงว่าเราควรจะทำธุรกิจนี้ไหม แต่ถ้าแผนนี้มันออกว่าไม่ควรทำตัวเลขเจ๊งหมดนะคะ ติดลบหมด คุณก็ไปแก้ไขแต่แผนการตลาดไล่มาเรื่อยๆได้ สรุป ถามอีกทีนะ องค์ประกอบของแผนธุรกิจประกอบไปด้วยกี่องค์ประกอบ แผนธุรกิจประกอบไปด้วยกี่แผน แผนแรกที่ต้องมีเสมอคือแผน แผนสุดท้ายคือแผน จบแล้วนะคะ เข้าใจยัง แล้วแผนนี้แก้ไขได้ไหม ถ้ายังไม่ได้ลงมือทำแก้ไขได้ไหม ได้ จะแก้กี่ร้อยรอบก็ได้ ถ้าคิดเรื่องแผนธุรกิจไม่ออกคิดถึงเรื่องส้วมของคณะบริหารธุรกิจนะคะ แล้วคุณจะคิดออกว่ามันควรจะต้องทำแผนไหม เข้าใจยัง ถึงตรงนี้ถ้าไม่มีคำถามอะไรแล้วสุดท้ายนะคะ ทัวร์รูปมาให้คุณดู นี่คือผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จสูงส่งมากนะคะ บิลเกต ที่รูปให้ดูเพราะว่าตอนบิลเกตประสบความสำเร็จหน้าเขาไม่ได้ไกลจากคุณเลย ก็หน้าวัยพอๆกัน แต่ปัจจุบันนี้เป็นผู้บริจาครายใหญ่ที่สุดของโลก แต่ให้ดูทำไม ให้ดูตรงที่ว่าอยากนั่งรถแบบบิลเกตไหม เป็นลูกจ้างไม่มีทางได้นั่งรถแบบบิลเกตส์ต้องเป็นผู้ประกอบการจะมีโอกาสได้นั่งรถแบบบิลเกตส์เข้าใจ อีกคนหนึ่งที่น่าสนใจมาก หล่อมากๆยังไม่ได้แต่งงาน คุณอิทธิพัฒน์กุลพงษ์วณิชเท่าแก่น้อย วัยประมาณ 28-29 กำลังดีนะคะ ถ้าสนใจก็ไปแสวงหาโอกาสซะ แต่จะแสวงหาโอกาสไม่ได้เลยถ้าคุณไม่มีคุณภาพและ innovation เพราะเขาต้องการคุณภาพและ innovation อันนี้ประสบความสำเร็จมากนะคะเถ้าแก่น้อยที่พูดไปแล้วเมื่อกี้เนี้ยนะคะเก่งมากๆประสบความสำเร็จจริงๆแต่ตอนนี้ก็เหนื่อยนะคะเป็นเศรษฐีหนุ่มที่สุดในประเทศไทยรายได้ปีละพันล้าน ปีพันล้านน่าสนใจไหมอยากนามสกุลกุลพงษ์วณิชไหม ไปหาเอานะคะเพราะฉะนั้นแล้วอีกคนหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าคำว่า social entrepreneur นั้นเนี่ยมันมีผู้ประกอบการบางประเภทที่ทำตัวเพื่อรับใช้สังคมจริงๆนะคะอันนี้เขาทำสหกรณ์เขาให้ความรู้กับเกษตรกรเขาเปิดบริษัท Greennet นะคะซึ่งบริษัทนี้เนี่ยก็ให้ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับเกษตรอินทรีย์เยอะแยะช่วยเกษตรกรบ้านเรานะคะมีคุณค่ามากนะคะสำหรับทางด้านการเกษตรคนนี้ชื่อวิทูลปัญญาพรหมไม่ใช่วิทูลใจพรหม จำไว้คนสุดท้าย ปีแอร์โอมิยาร์ที่อยู่ในหนังสือคุณนั่นแหละนะคะเป็นคนที่เป็นผู้ประกอบการที่แสวงหาโอกาสแล้วสร้างอินโนเวชันโดยการขายธุรกิจซื้อขายบนอินเทอร์เน็ตจนประสบความสำเร็จทุกวันนี้นะคะโดยไม่มีอะไรเลยอยู่บนพื้นฐานของความไว้วางใจแล้วคิดได้เป็นคนแรกปัจจุบันนี้ eBay เป็นเว็บไซต์ที่ดังมากแล้วมีลูกค้าเยอะมากนอนกินอย่างเดียวเป็นเศรษฐีเลยคิดได้ไงก็เพราะเขามีคุณสมบัติที่ว่าไปแล้วนั่นแหละ สุดท้ายจริงๆมีธุรกิจอยู่เจ้าหนึ่งนะคะเขาอ่านเกมออกอยู่ในเยอรมัน เขาจะขายนักท่องเที่ยวแต่ร้านอาหารเนี่ยเพียบไปหมดเขาจะปล่อยอาหารเขาลงไปได้อย่างไรถ้าเขาไม่มีคุณภาพและไม่มี innovation เขาก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนั้นร้านอาหารเขาเนี่ยจะขายนักท่องเที่ยวต้องมี innovation มากๆ innovation ของเขามาจากเรื่องของไซส์ของ portion ของอาหาร ดูนะคะร้านนี้ขายอาหารเป็นราคายูโร ซึ่งสินค้าที่อันแรกก็คือ schnitzel ซึ่งคุณก็ไม่รู้จักหรอกนะคะเข้าใจว่าหมูทอดมันเป็นเนื้อทอดเนี่ยนะคะแล้วข้างบนนี่โรยด้วย เนื้ออะไรคะ เฟรนช์ฟราย อีคลาสเมื่อกี้มันบอกว่าหนอนรถไฟ เพราะว่ามันได้ยินคุณจะทำหนอนรถไฟนะคะ ขายไปนะคะคนก็กินแห่ไปกินนะคะกินที่ไหนกินที่ไซส์เพราะว่าไซส์มันใหญ่มาก พอกินเสร็จแล้วเนี่ยถ้ากินหมดสภาพจะเป็นแบบนี้ นะคะถ้ากินไม่หมดเอาห่อกลับบ้านได้ คนก็สนใจมากนะคะเป็นขายนักท่องเที่ยวพอขายนักท่องเที่ยวเสร็จปุ๊บเขารู้นักท่องเที่ยวมันมาไปมาไปใช่ไหมเขาก็มีอีกอย่างนึงถ้าไม่สนใจกิน schnitzel กินนี่ไหม sausage ไหมนะคะ sausage มันต่างจากที่อื่นยังไงทำไมคนถึงต้องกินที่นี่เป็น Talk of the Town นะคะกินที่นี่เพราะว่า อันขนาดเนี้ยแล้วเฟรนช์ฟรายมาหมดไร่แล้วมั้งทำมันสำปะหลัง นะคะกินเข้าไปลุงนี่กินเข้าไป กินเสร็จแล้ว ฟาดเบียร์ไป2แก้วไวน์อีกแก้วนะคะเพราะนานๆกินทีเป็นนักท่องเที่ยวไงถูกไหมและนี่ป้านี่ จะกินหมดไหมเนี่ย ถ้าคุณไม่กิน sausage คุณจะกินอะไรแฮมเบอร์เกอร์ไหมเบอร์เกอร์ไหมเบอร์เกอร์ก็ได้นะคะแต่ทำไมต้องไปกินร้านนี้เป็น Talk of the Town ป่ะ ทำแบบนี้ นักท่องเที่ยวทั้งนั้นอ่ะ ถ้าเป็นคนที่อยู่ในพื้นที่จะกินไหม กินก็ได้แต่ว่าก็คงชาตินึงกินสักทีหนึ่งนะคะเพราะมันไม่ใช่อาหารประจำวันถูกไหมแต่นักท่องเที่ยวกินปุ๊บเป็นอาหารของนักท่องเที่ยวขายนักท่องเที่ยวไงเนี่ยถ้าเรารู้ว่ากลุ่มลูกค้าเราเป็นใครเราเดินกลยุทธ์ได้ถูกอ่ะเข้าใจยังพอกินเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะตอนทำ มะเขือเทศหมดสวนแล้วนะคะเสร็จแล้วเนี่ย ไม่อีเอออะไรวะนะคะเสร็จปั๊บ ดูแม่คนนี้ว้ายนะคะแต่กินหมดนะคะ งั้นพอถึงตรงนี้เสร็จปุ๊บสรุปนะคะในวันนี้ที่ทำให้เห็นเรื่องของบทผู้ประกอบการคุณเห็นแล้วว่าอย่าเพิ่งเก็บของฟังก่อนผู้ประกอบการมีความสำคัญอย่างไรผู้ประกอบการจะขับเคลื่อนได้ยังไงบ้างแล้วผู้ประกอบการถ้าจะประสบความสำเร็จต้องมี character อะไรมีแรงจูงใจอย่างไรแต่อุปสรรคผู้ประกอบการมีไหม keyword ที่สำคัญของการผู้ประกอบการคือโอกาสและการเตรียมแผนธุรกิจแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผู้ประกอบการจะต้องมีคุณภาพและ innovation